สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ และ เอฟ ซี ทุกท่านพบกับ Pete&Da เช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการจัดเก็บขยะของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ค่ะข้อมูลนี้ก็จะเป็นข้อมูลบางส่วนนะคะ ค่ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ ค่ะที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะเขาจะมีการจ่ายภาษีโรงเรือนนะคะ ค่ะแล้วแต่ rate ของแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะคะ บางที่เขาก็จะรวมในส่วนของการเก็บขยะอยู่ในนั้นเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีการให้เป็นถังขยะ ฟรีรวมอยู่ในนั้นเลยนะคะ ค่ะแต่ถ้าเป็นในส่วนของบริษัทนะคะ หรือว่าร้านอาหารนะคะ อันนี้เราอาจจะต้อง deal contact กับ private company นะคะ เพื่อ ดู rate นะคะว่าในการเก็บขยะของเขานะคะเท่าไหร่นะคะแล้วเราต้องซื้อถังขยะเท่าไหร่ค่าจัดเก็บต่อเดือนเท่าไหร่ อันนี้ต้องมีรายละเอียดอีกเพิ่มเติมค่ะ ค่ะซึ่งตอนนั้นดาเคยทำร้านอาหารกับแฟนนะคะ ก็คือต้องจ่ายค่าขยะ ตกเดือนละประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะคะ สามสิบ เหรียญนะคะ เขาจะมาเก็บสัปดาห์ละครั้งนะคะ แล้วก็ก็ต้องซื้อถังนะคะในเบื้องต้นนะคะ ถังหนึ่งประมาณร้อยกว่าเหรียญก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทค่ะ ค่ะส่วนเรื่องของการเก็บขยะนะคะ จากที่ทราบมาในเมืองนะคะ ก็คือจะมีบริษัทใหญ่ๆนะคะ รับเหมาหรือว่า contract ค่ะ กับ council นะคะ เพื่อทำการเก็บขยะอย่างที่เราเห็นนะคะ จะเป็นรถสีแต่ละสีจะไม่เหมือนกัน แล้วแต่บริษัทที่ดูแลนะคะ หรือว่า contract นะคะ เสร็จแล้วเขาก็ จะเอาไปทิ้งนะคะในจุดจุดหนึ่งนะคะ จะ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ของ council ค่ะ ค่ะจะเห็นได้ว่าประเทศนิวซีแลนด์นะคะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของขยะมากๆนะคะ เขาจะมีการจัดจัดเก็บอย่างเป็นระบบระเบียบนะคะ มีการบริหารจัดการที่ดีค่ะ เราจะไม่ค่อยเห็นขยะตามถนนเลยนะคะอ่ะจริงๆจากที่เคยไปหลายๆเมืองนะคะ ถือได้ว่าประเทศนิวซีแลนด์นี่คือสะอาดจริงๆค่ะ เราอาจจะเห็นบางที่อาจจะเล็กๆน้อยๆเหมือนแบบว่าลมพัดลมปลิวนะคะ หรือว่า คือก็ต้องมีแต่ละแต่ละประเทศนะคะ คืออาจจะมีกลุ่มที่แบบว่า ที่อาจจะเมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทิ้งหรือหลุดอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดยละโดยทั่วไปแล้วนะคะ เราน้อยมากที่เราจะเจอขยะบนถนนของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ค่ะ ในส่วนนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของ Council นะคะ แล้วหน้าที่ของประชาชนโดยพื้นฐานของที่นี่ค่ะ เขาก็จะมีการแยกขยะแต่ละบ้านนะคะ หรือว่าแต่ละที่พักนะคะ เริ่มจากตัวตัวบ้านตัวที่พักเลยนะคะ เราจะมีถังขยะแยกนะคะ แต่ละชนิดนะคะ ให้ทุกๆบ้านเลยนะคะ ก็คือจะแยกเป็นขยะทั่วไปนะคะ แล้วก็ขยะรีไซเคิลนะคะ หรือว่าบางที่นะคะอาจจะมี แยกในส่วนของกรีนนะคะ หรือว่าเป็นของที่ย่อยสลายได้ง่ายค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ดาหลงรักประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ประเทศที่มีความสวยงามสะอาดนะคะ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รวมถึงมีความรับผิดชอบด้วยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ปุ่มแดงๆด้านล่างเลยค่ะค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ